สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ พี่น้องที่รักและเคารพทุกคนทุกท่านเลยนะคะทำไมแสงมันวิบวิบวับวับวันนี้อากาศไม่เปิดเลยนะคะ ไม่มีแดดเลยเนาะวันนี้ก็มาพบกับยายจ่อยนะคะ กับวันฝนตกนะพี่น้องโอ้โห กลับมาสวิตเซอร์แลนด์ <laughs> มาเจอสภาพอากาศที่หนาวเย็นนะพี่น้อง <laughs> อยู่เมืองไทยเรามันอากาศอุ่นใช่ไหมหนาวเย็นนี่ไม่อยากออกจากบ้านไปไหนเลยพี่น้องมาค่ะ วันนี้เนาะก่อนอื่นนะคะยายจ่อยก็ต้อง ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาพบปะเจอกับคลิปของยายจ่อยแล้วเข้ามารับชมคลิปของยายจ่อยเนาะก็ขอขอบคุณนะคะ พี่น้องใหม่เข้ามานะคะ เจอก็อย่าลืมนะคะ ฝากกด Subscribe กดติดตามกันไว้นะคะ พี่น้องว่ายายจ่อยจะพาทำกิจกรรมใด ๆ กันไปอีกนะคะ พี่น้อง รับชมกันคลิปกันต่อๆไปเนาะแต่ก็ขอขอบคุณนะคะ Subscribe หรือไม่อย่างไรที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจเลยนะคะ พี่น้องวันนี้นะคะก็พบกับยายจ่อยเนาะยายจ่อยก็มาอีกแล้วนะคะ กิจกรรมวันนี้ยายจ่อยจะทำอะไร <laughs> วันนี้นะคะยายจ่อยจะพาพี่น้องมาทำเขาเรียกอะไร ตำพริกแกงพี่น้องตำพริกแกงเอาไว้กินเนาะเราชาว มาอยู่ต่างประเทศอะก็คือซื้อพริกแกงอะยายจ่อยซื้อพริกแกงมาแล้วมันไม่โอเค มันไม่ถูกใจกับยายจ่อยเนาะเพราะฉะนั้นยายจ่อยก็มาลงมือตำเองนะคะ แต่ก็เกรงใจข้างห้องอยู่เช่นกันนะ แต่ก็เอาหน่ะนะ <laughs> นานๆทีประมาณนั้นนะคะมาตำพริกแกงกันนะคะพริกแกงเผ็ดพริกแกงส้มนะคะ ส่วนผสมจะมีอะไรบ้างเรามาชมกันดีกว่าค่ะ พี่น้องค่ะมาค่ะ นี่นะคะ พี่น้องยายจ่อยก็มีครกหินนะสำหรับตำพริกแกงเนาะก็ลูกใหญ่พอสมควรแต่เครื่องส่วนผสมจะมีอะไรอะไรบ้างนะคะ พี่น้องยายจ่อยต้องขออนุญาตเนาะนี่นะคะ เครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงของยายจ่อยก็มี ข่านะคะข่าแบบยายจ่อยหั่นซอยแบบละเอียดเลยนะคะ แล้วก็ผิวมะกรูดนะคะ พี่น้องผิวมะกรูดเนาะพริกแกงเผ็ดต้องบ้านยายจ่อยใส่ผิวมะกรูดด้วยนะคะแล้วก็ตะไคร้นะคะ แล้วก็หัวหอมอ้าวกระเทียมยายจ่อยหายไปไหน <laughs> โอ้กระเทียมอยู่นี่อยู่นี่โอ้ยนี่นะคะ กระเทียมที่ปอกเปลือกแล้ว แล้วก็หอมแดงนะคะ ที่หั่นแบบหั่นยายจ่อยหั่นละเอียดเลยเพื่อเขาเรียกอะไร เวลาเราตำจะได้ใช้เวลาไม่นาน จะได้ไม่รบกวนเพื่อนบ้านนะคะเนาะแล้วก็ กระปินะคะ กระปิเนาะเราก็เตรียมกันมาเนาะแน่นอนเราก็เริ่มต้นกันเลยดีกว่าอย่าอะไรมากมายนะคะนี่อันนี้ยายจ่อยจะตำพริกแกงเผ็ดนะคะพริกแกงเผ็ดยายจ่อยจะใส่ ข่าก่อนนะคะ ใส่ข่าลงไปเนาะ ก็พอประมาณนะคะเอาพอประมาณนะคะ นี่เราก็ใส่ผิวมะกรูดลงไปนะคะ เพื่อความหอมเนาะ แล้วก็ใส่ตะไคร้นะพี่น้อง ใส่ตะไคร้หั่นลงไป นี่ตะไคร้นะคะ แล้วก็ หัวหอมนะคะ หัวหอมเนาะเราก็ใส่ลงไปประมาณนี้นะคะ แล้วก็หัวกระเทียมนะคะ พี่น้องโอ้กระเทียมยายจ่อยก็ไม่ได้หั่นเลยลืมนะพี่น้องไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราก็ตำๆให้มันเข้ากัน กระเทียมสัก5-6 กลีบนะคะ กระเทียมหัวใหญ่นะพี่น้องใส่ไม่ใช่5-6 กลีบแล้ว6 7 8 8 กลีบแล้วโอเค อันนี้พริกแกงเผ็ดเนาะโอเค เราก็จะทำการตำกันเลยดีกว่านะพี่น้องนี้ ตำกันแบบนี้เลยโอ้ นี่เลยก็ประมาณนี้แหละนะพี่น้องนะตำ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  ตำให้ทุกอย่างเข้ากันนะพี่น้องนะ ยายจ่อยก็เกิดอาการลืมนะคะลืมบ่อยๆเลยแหละเกลือนะพี่น้องใส่เกลือลงไปเล็กน้อยเพื่อที่จะให้เขา เรียกว่าอะไรอ่ะ ตำละเอียดง่ายๆนะ นี่เอา เสียงเครื่องล้างจานก็ดังติ๊ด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 โอ้ยหนอ เอา ดังทำไม เนาะ นี่เลย เราก็ตำตำตำกันไปนะพี่น้องนะ ตำจนกว่าจะละเอียดเนาะ ยังไม่ทันได้อันนี้เลยกลิ่นนะก็หอมชุยๆนะ ยังไม่ทันไรเลยเมื่อยแล้ว เดี๋ยวจ่อยเอ้ย ยายจ่อยว่ายายจ่อยใส่ตำหมดเลยจะดีกว่านะ ใส่หมดเลยดีกว่านะ ตำเอาเก็บไว้กินนานๆเลยพี่น้อง นี่ ขาลงไปอีกหน่อยนะ เพื่อความแซ่บ ความแซ่บนะ เอาเถอะ นี่ใส่ไปอีกนะ เอาไว้แกงหนูพี่น้องยายจ่อยจะแกงหนู ก็โอเคแล้วนะคะ พี่น้องยายจ่อยคาดว่าส่วนผสมของเราเนาะก็น่าจะละเอียดแล้วยายจ่อยจะใส่พริกนะคะพริกป่นแบบนี้เนาะยายจ่อยซื้อมาจากร้านเอเชียช็อปนะคะ ก็จะใส่ลงไปเลยอันนี้เขากี่กรัมเนี่ย พริกป่นนะคะ100 กรัมนะคะ100 กรัมก็1 ขีดนะคะ1 ขีดยายจ่อยก็จะใส่ไปเลยนี่ ใส่ลงไปเลยเพราะเครื่องแกงเราเยอะนะส่วนผสมก็เยอะนะใส่ลงไปเลยนะคะ แบบฉุนฮะฉุนแบบจึกๆอ่ะเนาะ ฉุนพริกป่น ฉุน อีกหน่อยนึง แต่อย่าบอกใคร ใส่พริกไปหนึ่งขีดพริกป่นไปหนึ่งขีดนี่น่าจะเผ็ดแบบ สุดยอด เอาละค่ะพี่น้องถึงขั้นตอนเราจะใส่กระปินะ นี่กระปิของเราก็กินแบบ มันรุ่มทุ่มห้ามมากอะ โอ้ จะทำแค่นี้ใจก็เหนื่อยแล้ว กลิ่นกะปิพี่น้อง สุดยอดจริงๆพระเจ้าจอร์จ ใส่ลงเลย ขูดด้วยและ เอาให้หมดจากเม็ด ขูดถุงไม่รู้กี่ถุง ติดอ่ะ อุ้ยกระเด็น โอ เค ลองก่อนเท่านี้พอไหมก็ปล่อย ส่วนผสมของเราก็โอเคแล้วนะพี่น้องใส่ครบแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันตอนเสร็จดีกว่าตอนนี้คลิปมันจะยาวแล้วพี่น้อง นี่เลยค่ะพี่น้องค่ะและแล้วน้ำพริกพริกแกงเผ็ดของเราเนาะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ สีสันมันก็จะเป็นแบบนี้นะพี่น้อง นี่พริกแกงนะพี่น้องอุ๊ยหกหยดลงไปได้โถเอ้ยนะสาจะอวดสักหน่อยนี่นะคะแล้วเราก็จัดการใส่กระปุกแบบนี้นะคะแช่ตู้เย็นกระปุกพริกแกงเขานั่นแหละแต่ว่ายายจอยไม่เอาของเขานะยายจอยเอาของยายจอยดีกว่านี่ใส่ลงไป นะ ใส่ลงไปเลยนี่ นี่นะคะ ใส่ลงไป เอาไว้แล้วก็เวลาเราจะแกงใช่ไหมคะมันก็สะดวกสบายสำหรับเรานะพี่น้องนี่ ใส่ลงไปนะ หอม นี่หอมห่วยห่วยหอมห่วยห่วย นี่ ลงไปเลย จั๊วชัว ชัว เหนียวอะไรจะขนาดนั้น นะ นี่ หอมมากหอมมากพี่น้องเอ๋ยหอมจริงๆนี่ ได้แล้วแทนแทนหนึ่งกระปุกนะพี่น้องเราก็ปิดฝานี่โอ๊ย เนี่ยนี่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 เลยได้แล้วได้แล้วนะพริกแกงเผ็ดนะพี่น้องเผ็ดจริงๆ ไม่ใช่เผ็ดเล่นๆนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะและแล้วเราก็ได้แล้วนะคะพริกแกงเผ็ดนะคะพริกแกงเผ็ดสูตรของยายจ่อยเลยต้องใส่ผิวมะกรูดด้วยนะพี่น้องใส่ข่าใส่ตะไคร้ใส่ผิวมะกรูดหอมกระเทียมกระปิเกลือพี่น้องแค่นั้นเองแล้วก็ตำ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 เราก็ได้หนึ่งกระปุกแบบนี้เลยนะคะ พี่น้องค่ะเนาะนี่เลยกับ <laughs> ยามว่างยามว่างแล้วมีเวลาว่างเยอะก็เลยเอามาทำแบบนี้นะคะ ยังเหลืออีกนะคะ ว่าพริกแกงส้มอันนี้พริกแกงเผ็ดก่อนเนาะแล้วพริกแกงส้มยายจ่อยจะต้องใส่อะไรลงไปบ้างเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะคะ ไม่เหมือนกันนะพริกแกงส้มกับพริกแกงเผ็ดของยายจ่อยถ้าเป็นที่บ้านยายจ่อยเนี่ยจะใส่พริกแกงเผ็ดเนี่ย จะใส่ผิวมะกรูดข่าตะไคร้หอมกระเทียมกระปินะคะ นี่คือสูตรพริกแกงเผ็ดของบ้านยายจ่อยเนาะถ้าเป็นแกงส้มใช่ไหมคะ ถ้าเป็นแกงส้มก็ใส่ข่าตะไคร้นะคะข่าตะไคร้หอมกระเทียมกระชายนะคะ ไม่ใส่ผิวมะกรูดนะพี่น้องโอเคเนาะเข้าใจนะคะ เดี๋ยวยายจ่อยจะทำพริกแกงส้มต่อนะคะ แต่พริกแกงเผ็ดของเราเสร็จแล้ว แต่สำหรับคลิปนี้นะคะยายจ่อยต้องขอจบไว้ก่อนเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่าน แล้วก็ขอ bye bye นะคะ bye bye ค่ะ